สวัสดีครับ วันนี้เป็นเมนูชามะนาว รสชาติเปรี้ยวหวานกลมกล่อมนะครับ วิธีการก็คือเราตักผงชาลงในภาชนะ ตักไป สาม ช้อนครับ สาม ช้อนโต๊ะกินข้าว หลังจากนั้นนำน้ำเดือดปริมาณ สี่ร้อยมิลลิลิตร เทใส่ภาชนะที่เราตักชาไว้แล้ว ใช้ช้อนคนนะครับ คนไปเรื่อยๆ ปกติแล้วเราจะรอให้ชาออกกลิ่นประมาณ สาม นาทีนะครับ หลังจากนั้นก็เตรียมภาชนะนะครับ ตวงโดยผ่านถุงกรองชา ใช้น้ำชาที่เราชงไว้ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เทผ่านถุงกรองชาเลยนะครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่เราชงชาอยู่กับบ้านนะครับ ก็คือทำทานกันเองในครอบครัว ใช้น้ำตาลทรายแบบช้อนตวงขนาด หนึ่ง ช้อนโต๊ะ จำนวน ห้า ช้อนคนให้น้ำตาลละลาย ใส่เกลือ หยิบขึ้นมานิดนึงแล้วก็โรยไปนะครับ เติมน้ำมะนาว สาม ช้อนโต๊ะ แบบช้อนตวงนะครับ เติมใส่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ก็เป็นอันว่าพร้อมดื่มนะครับ รสชาติเปรี้ยวหวานอร่อยแน่นอนนะครับ สูตรนี้ กินแก้กระหายดับกระหายได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ